ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มีเวลานะคะ จะ พาเพื่อนๆมาช่วย รดน้ำ ไม้ดอกไม้ประดับที่เรา ได้เคยปลูกเอาไว้นะคะ อันนี้เราก็รดต้นข้าหลวงนะคะ ซึ่งต้นข้าหลวงนี้ก็ เขาเพิ่งได้ฟื้นตัว มา 4-5 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังงามอยู่เลยนะคะ ก็ต้องรดน้ำให้เขาหน่อยนึงนะคะ รดให้ทุกวันเลยค่ะ ปลูกแล้วก็รักต้นไม้รักใบหญ้าก็ต้อง ดูแล นะคะ ก็เป็นดอกเข็มนะคะ ก็มีต้น ลูกแดงด้วยนะคะ ก็เป็นต้นเฟื่องฟ้า เอ้ยไม่ใช่ค่ะต้นชบานะคะ ต้นชบาเราปลูกเอาไว้ในกระถางนะคะเราจะรดน้ำด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น ใบยอมีลูกด้วยนะคะ ก็รดน้ำให้เขาด้วยค่ะ ก็เป็น ต้นไม้ประดับนะคะ ต้นโพธิ์ค่ะ ได้น้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เป็นต้นพริกค่ะ ทีนี้เราเก็บไปบ้างบางส่วนเราก็เหลือขวัญเอาไว้ให้เขาบ้างลูกนะคะเขาจะได้เป็นขวัญของเขานะคะ คลิปนี้ก็งามเหลือเกินค่ะงามแต่ใบนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะปลูกเอาไว้บริเวณพักผ่อนเฉยๆนะคะ นี่ก็เป็นกวักมรกตที่เราเพาะเองปลูกเองนะคะ แล้วก็มี นี่ด้วยค่ะ อะไรไม่รู้ค่ะ เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ เราจะไม่ให้เขาโดนน้ำบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็อะไรอีกก็ไม่รู้จักชื่อพิกัดจ้า อันนี้ก็ดอกเล็บต้นเล็บใช่ไหมคะ ข้าหลวงเหมือนกันนะคะ เราจะรดน้ำให้พวกเขาเหมือนกัน ไปเลยค่ะ อันนี้ก็ พญานาคราชนะคะปลูกเอาไว้ เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถือโอกาสล้างพื้นไปเลยนะคะทำความสะอาดบ้านรดต้นไม้แล้วก็สายที่มันอยู่ใกล้ๆพอที่จะ ทำงานอย่างอื่นได้ด้วยเราก็ล้างพื้นต่อๆนะคะ ล้างพื้นกันเลยค่ะ ก็คงจะแค่นี้นะคะสำหรับการทำงานของเรานะคะ ทำงานไปด้วยรดต้นไม้ไปด้วยล้างพื้นไปด้วยทุกอย่างคืองานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ